Accord Gen สิบ สองจุดศูนย์ Hybrid ครับ ปี สองพันยี่สิบ ผมบอกเลยคุ้มมาก ๆ จริง ๆ มากับตัวของชุดแต่งกระจังหน้าดำนะครับ Black Edition ดูดุขึ้นเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนี่หน้าหล่อเลยนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องนะ รถดำกระจังดำเฮ้ยผมว่าดูซิ่งดีนะ ใครที่ยังไม่ชอบแบบอะไรเดิมๆนะครับผมนี่ก็คือแต่งมาจากตัวของเจ้าของเดิมนะ ใครชอบแบบนี้นะผมจัดไปได้เลยนะครับผมมากอยากให้ดูด้านในครับ นี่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 ตัดกันกับตัวรถนะครับ สีเบจด้านในภายในสวยสะอาด พร้อมใช้น่าใช้กว้างขวาง นั่งสบายการขับขี่เขาก็ดีด้วยนะสำหรับในตัวของ Accord Gen สิบ นะครับ แล้วก็เรื่องของความประหยัดก็จัดให้แบบคุ้มๆเลยทีเดียว และที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าราคาคันนี้อยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผม rate ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นสองพัน บาท ใครสนใจทักกันมาครับที่โตโต้คาร์ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับผมคลิกมากลิงก์กลางมากันได้เลยเท่ว่ะแบบนี้ชอบ